สวัสดีค่ะ <laughs> มันร้อนใช่ไหมลูก โอ้พ่อเขานอนเปิดพัดลมให้ โอ้ตากพัดลม เสียงพัดลมนะคะไอ้วือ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  เออนกก็จะมากินอาหารดู ดูนก จูจี้จูจี้ <laughs> พ่อเขาเปิดอาหารให้ น้องมา โอ้ มันร้อนเหรอลูก จะกินอะไรอ่ะลูกอยากอะไร พอแล้ว ชามนมเขาพ่อเขาเอานมให้กิน อืม พอแล้วละค่ะพอแล้วละค่ะนะคะพอแล้วละค่ะ <laughs> ลูกเนาะเออ เขาได้ยินเสียงแม่ ดูท่านอน สองน้อยนี้ก็จะนอนนี้นะคะ อุ๋งอิงนมเย็นก็จะนอนอยู่ตรงนี้จ้า กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมลูก โอ้ปาก โอ้ยเป็นสาวนะลูกเอ้ยอิงเอ้ยดูท่านอน <laughs> เข้ามาหลบนอนมุมมืด เสียงพัดลมค่ะ สงสารลูกเปิดพัดลมให้เขา อาอย่าหยุมหัวกันลูกนอนดีๆ เออรักกันตัวนั้น รักกันใช่ไหมลูก อ่ารักกันรักกัน แม่มากวนค่ะ อากาศมันร้อน ถ้าแม่ไปชายน้ำก็วิ่งตาม วิ่งหอบตามแม่นะลูกเนาะ เออ ดูมะนาวกำลังออกลูก มะนาวไม่ได้ซื้อกินหรอกค่ะมะนาวเยอะแยะค่ะโอ้ มันอันนี้แสงเนาะ โอ้แดดแจ่มมาก <laughs> สวนผักน้อยค่ะ ปลูกผักน้อยไว้กินค่ะ สวนผักน้อย ปลูกมะละกอกล้วยก็พอได้กินค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะไปส่งทานค่ะลูกค้าโทรสั่งทาน จบคลิปแล้วก็จะไปส่งทานนะคะ อ่าส่งถุงใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ มะกอเหลืองค่ะ <laughs> เนี่ย มะกอเหลืองค่ะ พอได้กินค่ะนะคะ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะโอ้มันแยงตาเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ